สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดนะคะ คุณลูกค้า add ไลน์มาได้จ้ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ มาจ้ะพี่มาดูกันที่องค์แรกกันจ้ะ อันนี้จะเป็นพระกุเหมือนกันนะคะ พี่เป็นยุคธราวดีค่ะพี่นะคะทรงคล้ายๆพระพิฆเนศจ้ะพี่เหมือนมีมืออยู่สี่มือมั้งคะพี่สี่มือนี้ไม่รู้ว่าถืออะไรบ้างนะคะ พี่นะคะ ดูกันเอาเองจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้านะคะ ตามภาพนะคะ พี่ส่วนใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ส่วนใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ เป็นพระกุยุคธราวดีนะคะ พี่ทรงหน้าคล้ายเหมือนพระพิฆเนศนะคะ พี่นะคะ ในมือท่านจะสื่อเอ่อมีอยู่สี่มือจ้ะแล้วก็จะถืออะไรไม่รู้ครบทั้งสี่มือจ้ะพี่นะคะ นะคะ ถ้าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะเนี่ยค่ะ พี่ดูตามภาพไปนะคะพี่นะคะ ดูกันเลยนะคะ พี่ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ชัดหรือว่ามันยังเบลอเบลออยู่ก็ add ไลน์นะคะ พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะนะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ นิมนต์ได้นะคะ พี่ค่ะถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจนะจ๊ะพี่นิมนต์เช่าไปได้จ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ เป็นหน้าคล้ายๆพระพิฆเนศนะคะ พี่พี่ดูคราบขี้ดินจ้ะพี่นะคะ อันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า อันนี้แม่ค้าได้มาแบบนี้เลยจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเออ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพญานาคหรือว่างูนะคะ พี่นะคะ อันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่นะคะ พี่ๆคนไหนที่มีสายทางด้านนี้นะคะ พี่ก็เอาไปได้นะคะ พี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าพญาพญานาคใช่ไหมคะพี่นะคะ เนี่ยค่ะ มีหงอนอย่างนี้เขาเรียกว่าพญานาคใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะ อันนี้ขอไปที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เนี่ยค่ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับพญานาคตัวนี้นะจ๊ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ อันนี้จะเป็นอากาอาราหูอมจันทร์จ้ะ ราหูอมจันทร์นี่หกร้อยบาทจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาท ขอโทษจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะ อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้หรือเปล่า อันนี้ก็แม่ค้าก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่นะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นอาปูเอี่ยมจ้ะพี่นะคะ เป็นข้อมือนะคะพี่นะคะ จะมีเหรียญปูเอี่ยมแล้วจะมีเม็ดขั้นตุ้มนะคะ พี่ฝั่งละสี่เม็ดจ้ะ แล้วจะมีเชือกให้อย่างนี้จ้ะ อันนี้หนูคิดว่าน่าจะเป็นข้อมือนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ค่ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ไม่ทราบจ้ะมาเป็น อย่างนี้จ้ะพี่นะคะด้านในจะเป็นท้าวเวสจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ข้างในจะเป็นแข็งๆนะคะพี่หนูไม่ทราบว่ามันคืออะไรจ้ะพี่นะคะ จะเป็นแข็งๆจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ไม่ทราบว่าเม็ดอะไรนะคะพี่นะคะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะพี่เป็น เม็ดอะไรนะคะพี่นะคะขาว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 อย่างนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดพ่อทบจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนดอกเล็กอยู่ที่ประมาณนี้นะจ๊ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จก้อนจ้ะพี่นะคะสมเด็จก้อนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นสมเด็จก้อนนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นสมเด็จก้อนนะคะมีรูตรงกลางด้วยค่ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะเป็นเหรียญปู่สุขปากคลองนะคะพี่พร้อมตะกรุดเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะจ๊ะพี่ตามภาพนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เนี่ยค่ะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะคะพี่ตามภาพไปนะคะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นม้าเสพนางครูบาวังจ้ะพี่นะคะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะนะคะเขียนว่าครูบาวังสีพึ่งม้าเสพนางนะคะพี่นะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ นะคะสีพึ่งจะเป็นแบบนี้จ้ะ ตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ม้าเสพนางค่ะพี่สีพึ่งม้าเสพนางหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญไม่ทราบที่จะเป็นทรงพระพุทธนะคะพี่เลื่อมพลาสติกเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่สวยงามมากจ้ะหนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ สมเด็จหยกจ้ะพี่กาสีเขียวอารามจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับสมเด็จหยกองค์นี้นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นพระปิดตาปู่โต๊ะนะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาปู่โต๊ะจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนะคะ เป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่หลวงพ่อพรหมจ้ะ หลังเตารีดจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะเนี่ยค่ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะหลังเตารีดจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระพรหมจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้จ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อสังกัจจายจ้ะพี่นะคะ เป็นพระสังกัจจายนะคะพี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้จ้ะพี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านทวนจ้ะพี่ห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะด้านหลังจะเขียนว่าบ้านทวนนะคะพี่หนูขอเรียกว่าหลวงพ่อวัดบ้านทวนนะคะพี่เพราะหนูไม่ทราบว่าเขาชื่อว่าอะไรค่ะพี่หนูก็อ่านตามที่เขาเขียนด้านหลังจ้ะพี่นะคะอ่านผิดอ่านถูกออกเสียงผิดยังไงถูกยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้าจ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อแดงจ้ะไอ้หลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะมีตะกรุดหนึ่งดอกคือดอกเล็กนะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อเดิมจ้ะใช่ไหมใช่พ่อเดิมไหม ไม่ใช่ เอาพ่อเดิม พ่อเดิมจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพ่อเดิมจ้ะ ปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมีจานจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะองค์นี้จ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะอันนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะทรงเหมือนชินราชจ้ะพี่ทรงเหมือนชินราชนะคะพี่ด้านหลังก็ไม่รู้ว่าเขียนอะไรมองไม่ค่อยชัดนะคะพี่ไม่ใช่มองไม่ค่อยชัดค่ะพี่ตัวหนังสืออ่านไม่ค่อยออกจ้ะพี่ เนี่ยมันคืออะไรวัดอะไรเนี่ย ไม่รู้วัดอะไรจ้ะพี่นะคะองค์นี้หกร้อยบาทพอจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ คุณแผนปูทิมจ้ะฝังตะกรุดจ้ะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ องค์นี้จะฝังตะกรุดด้านหลังอยู่ประมาณหกดอกเก้าดอกจ้ะพี่ด้านหน้าก็ หลายดอกอยู่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อปู่ทิมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นรูปหล่อปู่ทิมต่อโค้ดเลขสามใต้ฐานนะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าเป็นห่วงเชื่อมสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนจ้ะภาพไม่ชัดพี่แอดไลน์หาหนูจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะแอดไม่ขึ้นโทรหาค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคนลูกค้าเองจ้ะชื่อรายชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะพี่อันจะเป็นหลวงพ่อกลวยด้านหลังหนุมานจ้ะพี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะรูปหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพ่อยอดจ้ะห้าร้อยจ้ะรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมออายุสระบุรีหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยค่ะห้าร้อยจ้ะห้าร้อยบาทกันเลยจ้ารูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้าอันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมจะเป็นพระนปกอย่างนี้นะจ๊ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญจ้ะพี่เหรียญไม่รู้ไม่ทราบที่จ้ะมาในกรอบพลาสติกจ้ะด้านหลังเขียนว่าพ่อมุ้ยอ๋อเขียนพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้ะหกร้อยบาทจ้ะคุณลูกค้าเป็นเหรียญพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่แสงสะท้อนมองยากนิดนึงนะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเหรียญพ่อมุ้ยหกร้อยบาทจ้ะรูปหล่อจีนจ้ะไม่ทราบที่จ้ะนะคะห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่รูปหล่อเก่าจีนไม่ทราบที่นะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าต้องช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าส่วนองค์จะเป็นหลวงพ่อวงจ้ะเป็นเสือพ่อวงไหมคะพี่หรือว่าหลวงพ่อวงเฉยๆหรือว่าออกเสียงผิดยังไงหรือพูดผิดต้องขออภัยจ้ะมียันด้วยจ้ะมียันจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าหลวงปู่สุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะเป็นเนื้อว่านมั้งคะพี่เพราะว่าเบานะคะพี่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อว่านหรือเปล่านะคะพี่นะคะมียันด้านหลังจ้ะพี่แล้วก็มีห่วงจ้ะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพระนปกจ้ะพี่เนื้อโลหะจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะคุณลูกค้าหนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้หลวงพ่อป่านหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะหลวงพ่อป่านนะห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพ่อเงินจ้ะกระไหลทองจ้ะออกสีทองจ้ะห้าร้อยจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพ่อเงินจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าโทรมาได้นะคะพี่หรือแอดไลน์มาได้จ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จากภาพไม่ชัดยังไงนะคะ คุณลูกค้าแอดไลน์ค่ะ เบอร์โทรทิ้งอยู่ไว้ใต้คลิปนะคะ ฝากคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าก่อกดติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ